ต้องมาตอกย้ำเรื่องสุขภาพแล้วค่ะ เพราะว่าทานคืนแรกนะคะ มันเห็นผลเหมือนมหัศจรรย์เลยค่ะ ทานไปคืนแรกอะค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนใจเรื่องสุขภาพอ่ะก็ลองดูนะมันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินอย่างนี้มันจะหายไหมวะเนี่ยลองกินเพื่อไม่เสียเพื่อนนะที่ชวนเรามา ก็ทานคืนแรกอะค่ะเพราะปกติเราก็ดูแลสุขภาพเราอยู่แล้วเนาะแต่ลูกนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก็อาศัยให้เปิดเพลงกล่อมกระแสจิตอะไรบ้างนะคะ บางเวลาเนาะก็จะใช้อย่างนี้โหมดนี้ตลอด กินวันแรกอะค่ะ รู้สึกว่าหลับลึกไปเลยนะคะ เพราะแต่ก่อนขับแท็กซี่ก็จะเป็นคนที่นอนหกทุ่มตื่นตีห้าตลอดนะคะ แต่ปรากฏว่าวันนั้นที่ได้ทานอินคาออยเข้าไปในครั้งแรกค่ะ ตื่นสายค่ะ ตื่นสามโมงเช้า ตื่นขึ้นมานี่สมองมันโล่งเลยนะคะ แล้วก็หลับลึกมากลืมฝันไปเลยค่ะ ก็หันมาโทรหาเพื่อนเลยบอกว่าตอนแรกกะจะไม่ทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นละค่ะเพราะเบื่อเหลือเกินอาชีพเครือข่ายนะคะ ปรากฏว่ามันดีก็นึกถึงเพื่อนละค่ะนึกถึงคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับเราอะเนาะเรื่องสุขภาพ เพราะว่าอายุห้าสิบสี่แล้วนะคะ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอายุประมาณห้าสิบสี่แล้วเนี่ย ประจำเดือนมันควรจะหมดไปแล้วเนาะแต่พอกินอินคาออยค่ะ มันเหมือนไปกระทุ้งเหมือนเหมือนไปดีท็อกมดลูกเราเนาะผู้หญิงอะค่ะ ปรากฏว่าประจำเดือนมา มาแบบไม่ต้องใช้ผ้าอนามัยกันเลยค่ะ เพราะว่าต้องใส่ผ้าถุงเลยอยู่บ้านเลยสามสี่วัน เพราะว่ามันมาเหมือนมีอาการแท้งลูกเลยนะคะ ถ้าคนเป็นสาวๆเนาะต้องขอบคุณอินคาออยค่ะ เพราะเราอายุเยอะแล้วเราก็ไม่ใช่ตรวจภายในประจำปีเนาะมันกระทุ้งออกมานี่เลือดเหม็นคาวมากเลยนะคะ คือเราเป็นวัยทองก็แหละ แต่ทำไมอยู่ๆมันมีประจำเดือนออกมานะคะ ปรากฏว่ามันก็หายไปหมดแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลย ถ้าเราไม่เจออินคาออยตัวที่ฉันเองอาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกก็ได้เนาะเพราะอายุเราเยอะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่อ่าเลือดมันตกค้างในมดลูกเราเนี่ย มันเป็นอาหารอย่างดีของเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมคะ มันสามารถทำให้เราติดเชื้อโรคอะไรต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้หญิงทุกท่านนะคะทานเลยค่ะอินคาออยนะคะ มันดูแลเราตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ แล้วก็ระบบภายในของสตรีนี่ต้องบอกได้เลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดีค่ะ สมอง alert มากค่ะ กินอินคาออยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณไมค์ค่ะท่านวิทยากรเสียงใส